โอเค
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม PUBG Mobile นะครับผม ก็มาอยู่กับช่อง YouTube PCH นะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ
Join me. Make us more awkward.
ไปรับชมเกมกันได้
ฉันขอโทษ Help! Help!
นู่นเหรอ
Attack! Attack the mark! Attack the mark!
มีตัว เอ๊ะสไนนี่มันใช้ลูกอะไรวะเนี่ยสไนเนี่ย
Help!
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
Help! Watch out! Watch out!
เอ๋ว่า โดดลงแล้วไม่บอก ออกซ้ายอยู่กลางเนินแล้ว
The mark.
มันขี่ม้ามาแล้ว
Help!
ที่หลบที่บอก
มันก็เป็นบ้าใส่
<laughs> ปติงเท่าไหร่ปติง
กีตาร์จระเม็ดไหม
ด้วย เขาว่า เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยเฮียวิ่งกลับไวมาก โอ้ยพี่พีทโอ้โห
ไปไหนกันหมดแล้วอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าลงอย่าลงตรงหัวกูนะเฮ้ยอย่าลงตรงหัวกูนะ เฮ้ยเฮ้ยใครยิงนะ เฮ้ย กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
Awesome.
ในนี้ในนี้
จัดดิ
ตามอะไรตัวนึงเดี๋ยวเข้าตรงนี้จากนั้น โอ้โห แม่ง เฮ้ย หืม ตังไม่พอต้องไปชายน้ำพี่
หนูไปก่อนนะ
ต้องไปชายน้ำ เฮ้ย ข้างหลัง
พี่พีทข้างหลังตัวนึง
สวย
ขับไกลเกินไม่รอเพื่อนเลยอะ ร้านค้าไอ้เหี้ยมาข้างบ้านกูไอ้สัตว์เอ้ย อะไรอะ
Enemies ahead. Enemies ahead.
เสียงมันอยู่นี่ไง
ขนาด100นัดเนี่ย หนู
โอ้โห หมดยัง
ยัง เอียงซ้ายเอียงขวาเลยเหรอ
เอาคุณ ไกลก็ยังว่าเลย
พาแม่ไปไหว้ลูกสะใภ้มันบอกเงี้ย เออ จะพาแม่มาไหว้ลูกสะใภ้หนูเลยว่าไม่ต้องมาหรอกหนู
ไปแล้ว
เออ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 ใครยิงกูวะ
มันมี
เฮ้ย ใช้ก่อแปดหรือยังไงไอ้เฮียนี่ ช่วยไม่ได้เนาะ
โธ่ รถ
แล้วมา กูไม่
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงโอ้โหมันจะ เจ็บที่หายอะไรไม่น่าจอดเลยนะเนี่ย จังหวะ โอ้ยเมียพี่นี่เดินหนีกลับมาบ้านนี่เอาแล้ว นี่ อะไรนักหนาไม่รู้หล่อก็ไม่หล่อดำก็ดำอ้วนก็อ้วน พี่อะ <laughs> หล่อก็ไม่หล่ออ้วนก็อ้วนดำก็ดำ
พี่พีทพูดไม่พอเลย
อะไร
เอา
ตัวเองนี่เพราะตายอะ
ไม่เอาด้วย บ้านหลังบ้าน ข้างฝั่ง
Watch out!
หมดแล้วเดี๋ยว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
Location. Help!
โอนมาดิเอาอะไร โอ้ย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 
ให้พี่พีทเถอะ
คิดไหวป่ะโอเคสวย
วิ่งอยู่กลางถนนนนเห็นไหม
โอ้วงอยู่ฝั่ง
ยิงรถกูไงปะ
ทุบเหี้ย ตัวเลย
Help!
พี่พีทหย่อนระเบิดลงเลย
กำลังจะหย่อนระเบิดลงแม่งไอ้สัสเอ้ย
เอาขวดระเบิดขวดดีกว่า เจ็บนะน่ะ เจ็บนะ กูเนี่ยเจ็บแล้วพี่
โดนลุมแดก
ตัว
มอบเฮ้อะ โอ้ ยังอีก ไม่มอบอีก
เบื่อว่ะเล่นยังไงก็ชนะ
We are number one.
ไม่ใช่ละ พี่จะชนะ
ไปต่อ ต่อแล้ว
หนูย้ายห้องแป๊บ
ในห้องไหนอีกอะ
ย้ายไปห้องข้างๆให้เขาทำความสะอาดห้องนี้
อ๋อ แป๊บแป๊บไม่กี่นาที
กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับในวันนี้ YouTube PCH ขอลาก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ